นักร้องสาวขอโทษจัดคอนที่เกาหลี ทำผีน้อยถูกจับส่งตัวกลับไทย นักร้องสาวอาร์มชุติมาโพสต์คลิปผ่านติ๊กต็อกด้วยใบหน้าสุดเศร้าพร้อมเขียนข้อความระบายความในใจ ที่ทำให้คนไทยถูกจับในเหตุการณ์ที่เธอไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งงานนี้ได้มีเหล่าบรรดาคนไทยไปดูกันจำนวนมากรวมถึงผีน้อย แรงงานไทยที่ลักลอบเข้าไปทำงานในเกาหลีอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในร้าน พร้อมจับกุมแรงงานไทยที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมายในประเทศเกาหลีใต้ รวมแล้วประมาณ 158 คน โดยร้านแรกจับได้ 149 ราย และร้านที่สองจับได้อีก 9 ราย โดยแรงงานไทยที่ถูกควบคุมตัวได้ถูกนำตัวขึ้นรถบัสไปถึง2 คัน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายของเกาหลีใต้และเตรียมถูกส่งตัวกลับประเทศ โดยอาร์มเขียนข้อความระบายความในใจว่า เป็นกำลังใจให้คนไทยที่อยู่ในเกาหลีทุกคนนะคะ เหนื่อยก็พักคนทางบ้านรออยู่ และขอโทษจากใจสุดซึ้งขอโทษนะคะ ซึ่งคนในโลกโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้กันจำนวนมาก